ร้อยเรื่องน่ารู้กับ FM100 รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้าพนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100
เดี๋ยวนี้เราจะเห็นคนใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะมากเลยนะคะด้วยภาพลักษณ์ที่ดูเท่ดูทันสมัยแล้วก็มีกลิ่นหอมชวนให้รู้สึกว่ามันน่าจะปลอดภัยแต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังควันสวยๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่วันนี้เราจะมาเปิดทุกความจริงของภัยเงียบที่ชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าไปพร้อมๆกันค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นแค่น้ำธรรมดาไม่น่าจะมีอันตรายอะไรดูเท่ดีแล้วก็อาจจะช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ด้วยซ้ำแต่นั่นคือภาพลวงตาทั้งหมดเลยค่ะ ความจริงก็คือในควันนั้นน่ะเต็มไปด้วยสารเคมีมากกว่า 2,000 ชนิดเลยแล้วในประเทศไทยเนี่ยการมีไว้ในครอบครองก็คือผิดกฎหมายที่สำคัญที่สุดคือมันถูกออกแบบมาให้เสพติดได้ง่ายและรุนแรงกว่าบุหรี่ธรรมดาซะอีกค่ะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องสุขภาพกันเนี่ยมีอีกเรื่องนึงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังเข้าใจผิดกันอยู่เยอะเลยนั่นก็คือสถานะทางกฎหมายของบุหรี่ไฟฟ้าในบ้านเรานี่แหละซึ่งต้องบอกเลยว่าบทลงโทษเนี่ยรุนแรงกว่าที่หลายๆคนคิดไว้เยอะเลยเรื่องนี้ต้องขอย้ำกันให้ชัดๆเลยนะคะว่าตามกฎหมายของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่แค่การขายหรือการนำเข้ามาเท่านั้นนะคะแต่เพียงแค่เรามีไว้ในครอบครองคือแค่พกติดตัวเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วค่ะแล้วโทษก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะลองดูรายละเอียดกันค่ะถ้าเป็นการนำเข้ามาเพื่อขายโทษสูงสุดคือจำคุกได้ถึง10ปีเลยทีเดียว ส่วนถ้าการมีไว้ในครอบครองเฉยๆโทษจำคุกสูงสุดคือ5ปีหรือมีโทษปรับสูงถึง 500,000 บาทหรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้ค่ะ เห็นตัวเลขแล้วน่าตกใจเลยใช่ไหมคะหนักมากจริงๆค่ะทีนี้นอกจากเรื่องกฎหมายแล้วความเชื่อผิดๆอีกอย่างที่อันตรายมากๆเลยก็คือความคิดที่ว่าควันจากบุหรี่ไฟฟ้ามันก็แค่น้ำบริสุทธิ์นั่นแหละค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ คือที่เราเห็นพ่นออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ไอน้ำเปล่าเลยนะคะแต่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าละอองลอยซึ่งในนั้นน่ะประกอบไปด้วยนิโคตินที่เป็นสารเสพติดแบบรุนแรงแล้วก็มีสารเคมีที่ทางการแพทย์ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอีกตั้งกว่า 2,000 ชนิด แถมยังมีสารอันตรายอื่นๆปนอยู่เพียบเลยค่ะ แต่ที่มันร้ายกาจกว่านั้นอีกก็คือนิโคตินที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ธรรมดาส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบที่เรียกว่านิโคตินซอลต์คือเขาสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้ร่างกายของเราดูดซึมได้เร็วกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่าเดิมมากๆผลก็คือทำให้คนสูบติดได้ง่ายขึ้นแล้วก็เลิกได้ยากกว่านิโคตินในบุหรี่มวนแบบเดิมๆแบบคนละเรื่องเลยค่ะ พอเรารู้แล้วว่ากำลังสูดอะไรเข้าไปในร่างกายบ้าง คำถามต่อมาก็คือแล้วสารพิษพวกนั้นเนี่ยมันเข้าไปทำลายส่วนไหนของเราล่ะ คำตอบสั้นๆเลยนะคะคือมันพังแทบจะทุกระบบในร่างกายเลยค่ะเริ่มจากด่านแรกเลยปอดของเรานี่แหละรับไปเต็มๆเลย การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคถุงลมโป่งพองซึ่งเป็นภาวะที่ปอดจะถูกทำลายแบบถาวรนะคะมากถึง 75% เลยทีเดียว ไม่หมดแค่นั้นนะคะสำหรับโรคหอบหืดที่ทำให้การใช้ชีวิตการหายใจเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆความเสี่ยงก็เพิ่มสูงถึง 74% เหมือนกันค่ะ และที่น่ากลัวสุดๆเลยก็คือมันสามารถทำให้เกิดภาวะลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าปอดรั่วปอดแตกได้เลยนะคะ ภาวะนี้เป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่อันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะผลกระทบมันไม่ได้จบแค่ที่ปอดนะคะแต่มันลามไปถึงระบบสมองและหลอดเลือดด้วยค่ะ การสูบทำให้ความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกสูงกว่าคนทั่วไป 2.07 เท่าพูดง่ายๆคือความเสี่ยงเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยค่ะเช่นเดียวกับหัวใจค่ะอวัยวะที่สำคัญที่สุดของเราเลยความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเพิ่มสูงขึ้นถึง 2.14 เท่าซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนทั่วโลกเลยนะคะ เรื่องสุขภาพภายในว่าแย่แล้วนะคะผลกระทบภายนอกที่มองเห็นได้ชัดๆก็มีเหมือนกันค่ะ สารพิษในควันเนี่ยมันเข้าไปทำลายคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยเกิดริ้วรอยผิวแห้งกร้านได้เร็วกว่าคนปกติ 2.24 เท่าเลยค่ะ แม้แต่เรื่องของระบบสืบพันธุ์ก็ไม่รอดค่ะในผู้ชายเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายแล้วก็จำนวนอสุจิลดลง ส่วนในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงที่ทารกจะคลอดก่อนกำหนด หรืออาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายอื่นๆตามมาได้ค่ะ อันตรายทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้สูบใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วปัญหามันใหญ่กว่านั้นค่ะมันกระทบไปถึงคนรอบข้างสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราด้วย อย่างควันที่พ่นออกมามันไม่ได้หายไปไหนนะสุดท้ายมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฝุ่น PM 2.5 ที่เราทุกคนต้องสูดเข้าไปด้วยกันแล้วตัวอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์อันตรายที่ย่อยสลายไม่ได้ที่สำคัญคือภาระทางเศรษฐกิจค่ะทั้งหนี้สินของผู้ที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลจำนวนมหาศาลที่ต้องใช้ภาษีของพวกเราทุกคนมาดูแลในระยะยาวค่ะ พอเห็นภาพรวมของผลกระทบที่มันรอบด้านขนาดนี้แล้วคำถามคือ เราในฐานะคนหนึ่งในสังคมจะทำอะไรได้บ้าง ข่าวดีก็คือเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันหยุดภัยเงียบนี้ได้ค่ะ ถ้าเราไปเจอการลักลอบขายตามตลาดนัด หรือเห็นการโฆษณาในช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือการกระทำผิดอื่นๆ ที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า เราไม่ควรนิ่งเฉยนะคะ นี่เลยค่ะ เราสามารถแจ้งเบาะแสไปยังหน่วยงานต่างๆ ได้ตามช่องทางเหล่านี้เลย ทั้ง 1166 ของสคบ หรือแจ้งตำรวจที่สายด่วน 191 ก็ได้ค่ะ ทุกข้อมูลทุกการแจ้งเบาะแสจากเราทุกคน มีความสำคัญมากๆในการช่วยกันแก้ปัญหานี้ และสุดท้ายถ้าจะให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดของบุหรี่ไฟฟ้า มันก็อาจจะจบลงด้วยคำสั้นๆ แค่ 4 คำนี้แหละ ติด เจ็บ จน และตาย ลองถามใจตัวเองอีกครั้งนะคะว่า มันคุ้มค่ากันจริงๆหรือคะ ที่จะเอาชีวิตและสุขภาพของเราไปเสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้
ร้อยเรื่องน่ารู้กับ FM100 รู้เท่าทัน พิษภัยเหล้าพนัน บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100